สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiSTS S1 กันอีกเช่นเคยนะ แล้วเราก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองครับโอ้โหและเราก็กลับมาอยู่กันในทีมเสืออีกแล้วแม่เพิ่งลงคลิปไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมจริงๆทีมนี้นะครับผมมันมีมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วก็เป็นวันที่ผมลงคลิปด้วยหลายๆคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมเอ้าแล้วทำไมไม่เอาคลิปใหม่ลงล่ะก็ให้ทุกคนเนี่ยไปจัดทีมตัวเก่าก่อนนะครับผมเพิ่งลงไปเขิน <laughs> เพิ่งลงไปเองนะครับผมแล้วมันมีทีมใหม่มาให้ทุกคนเนี่ยไปใช้ทีมนั้น1อาทิตย์ก่อนแล้วก็มาใช้ทีมนี้กันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าทีมนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างแล้วก็เงื่อนไขเนี่ยจะเป็นยังไงการเล่นเนี่ยมันจะแตกต่างจากไออาทิตย์ที่แล้วไหมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับแต่ก่อนอื่นนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกกว่าการเติมเองผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกกว่าการเติมเองแล้วร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจนะครับผมเพียง search เข้าไปใน Facebook ว่า PowerPlay หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับการันตีโดยผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนอย่าลืมไปใช้บริการกันนะและสำหรับใครที่ไปใช้บริการแล้วในหน้าชำระสินค้าก็จะมีปุ่มให้กดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์อยู่อย่าลืมนะครับผมคลิกเลือกเป็นช่อง BLACKLiSTS S1 กันด้วยเพื่อจะเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งนั่นเองครับเอาละทุกคนเดี๋ยวเรามาดูทีมนี้กันเลยดีกว่าเงื่อนไขก็คือคุณเนี่ยจะต้องมีทัวบายุนครับและทัวบายุนเนี่ยคุณจะต้องมีกระดูกประจำตัวส่วนแขนส่วนขานะครับผมช่างหัวมันนะเอาแค่ส่วนแขนมาส่วนแขนนี่เป็นกี่ดาวนะอ๋อนี่ไงฟื้นฟูพลังงานจนเต็มนะครับผมอันนี้เงื่อนไขแรกนะมีทัวร์วยุนแนะนำว่า1ดาวแดงขึ้นไปนะครับผมถึงจะเล่นได้อีกตัวหนึ่งนะครับผมต้องมีโพยซีนะโพยซีก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเอ้ยไม่ใช่ประมาณนี้ดิต้องมีวงแหวนกระดูกแขนจะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็มีอะไรอีกนะมาน้ำกระดูกประจำตัวทีมนี้ต้องการไหมผมมองว่าไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่เนาะเนื่องจากเราเนี่ยไม่ได้ใช้ buff มาน้ำเลยซึ่งเราอาจจะใช้ตรงนี้นะครับผมเงื่อนไขเล็กน้อยนั่นคือสืบทอดพลังโจมตีเลือดอะไรเนี่ยเราไม่เกี่ยวเลยแต่มาดูที่ตรงนี้ครับมันจะมีการสืบทอด HP สูงสุดด้วยของลูกทีม ดังนั้นนะครับผมเราได้ HP มาน้ำเนี่ยก็จะเอามาคู่กับวงแหวนตัวนี้ครับทำให้มันดูดีแล้วก็แรงขึ้นตอนเรา5แดงครับมาน้ำก็ต้อง5แดงด้วยนะอันนี้ขอบอกไว้ก่อนจะเป็นประมาณนี้ครับนี่คือเงื่อนไขหลักๆแต่ว่าพวกพลังโจมตีพวก buff อะไรจริงๆไม่ต้องมีกระดูกประจำตัวก็ได้นะมาน้ำในทีมนี้ครับขอให้คุณวนไปวนมานะครับผมแล้วก็บันทึก damage ได้เลยแล้วก็ปีปิตรง2แดงก็เล่นได้แล้วนะครับผมผู้อาวุโส7ก็แนะนำว่า2แดงก็เล่นได้แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้อง5แดงนะจริงๆกระโดดมาขึ้น4แดง5แดงเนี่ย damage ไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบว่าเยอะเลยนะ damage ที่เพิ่มขึ้นก็เพราะว่าเลือดที่ผู้อาวุโส7มีนะครับผมมันเพิ่มขึ้นนะครับผมอะไรแบบนี้มันก็เลย buff เพื่อนได้แรงขึ้นครับ <laughs> จริงๆก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะในการอัพดังนั้นก็ทิ้งไว้ที่2ดาวแดง3ดาวแดงก็ได้แล้วแต่นะครับผมต้องรอกายแท้มาครับแล้วคุณค่อยอัพไป5ดาวแดงจะเป็นประมาณนี้แล้วก็เสือครับก็แรงตามดาวนะครับผมไม่ต้องสนใจที่เราจะต้องสนใจก็คือตัวประยุนครับต้องมีกระดูกประจำตัวโฮยซีก็ต้องมีกระดูกประจำตัวแล้วก็5ดาวแดงครับเงื่อนไขมีแค่นี้นะครับผมมาน้ำก็ต้อง5ดาวแดงด้วยไม่ต้องมีกระดูกประจำตัวก็ได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าวิธีการตีแบบไหนเอ้ยเดี๋ยวนะครับผมอธิบายให้เข้าใจกันก่อนว่า ตรงแถบด้านล่างของ YouTube เนี่ยมันจะมีแบ่งเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่ ดังนั้นนะครับผมคุณอย่าลืมอ่านช่วงด้วยว่าช่วงนี้เนี่ยผมอธิบายเกี่ยวกับอะไร อย่างเช่นอธิบายเกี่ยวกับกติกระดูกนะครับผมคุณก็เลื่อนไปดูเอาง่ายๆว่าเราต้องการที่จะดูเนื้อหาในส่วนตรงไหนนะครับผมคุณก็ไปดูตรงนั้นเนาะซึ่งเนื้อหาการจัดทีมเนี่ยผมจะเอาไว้ในท้ายคลิปกันแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าวิธีการ combo ในทีมนี้เนี่ยมันง่ายหรือมันยากแค่ไหนกดไปเลยครับผมจริงๆผมมองว่าโคตรที่จะง่ายเลยนะไม่ง่ายจริงในทีมนี้แต่มันมีข้อเสียอย่างเดียวคือถ้าเกิดว่าเรากดผิดก็คือพลาดไปเลยนะหลายๆคนที่เริ่มเล่นใหม่อ่ะผมเอาความรู้สึกส่วนตัวผมก่อนว่าทีมนี้เนี่ยมันง่ายไหมในตอนผมฝึกใหม่ๆเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรที่จะปวดหัวครับต้องแกะทีละอย่างเฮ้ยตรงนี้กดอะไรแต่ว่าพอเราชินแล้วไอ้เหี้ยแม่งเรายากได้ไงวะในตอนนั้น <laughs> โอเคนะครับผมมาดูกันดีกว่านะเริ่มจากการโจมตีปกติของโบเอซีครับ turn ต่อไปจะเป็นมาน้ำดึงทัวปะหยุนครับปึ๊บ ทัวปะหยุนก็ใช้ทักษะนี้ดึงปอเลยครับ ปอก็จะโจมตีปกติหนึ่งทีทำไมต้องโจมตีปกติหนึ่งทีเพราะว่ามันจะดึงยังไม่ได้นะครับเราต้องโจมตีปกติหนึ่งทีแล้วก็ดึงเพื่อนมาถึงดึงได้แล้วก็รอแอนิเมชันการดึงครับ PP เป็นแบบนี้แหละแต่ถ้าเกิดว่าเราไปตีจริงๆมันจะไวมากเลยนะไอ้ตรงนี้มันจะไม่ติดช้าครับผมโอเคแล้วก็ต่อไปครับเราก็จะได้ดึงมาอีกนะโทบะหยุนดึงเป็นม้าน้ำครับโจมตีปกติหนึ่งทีแล้วดึงไปด้วยโพยซีครับ โพยซีนะครับผมเน้นการโจมตีปกติไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งเราจะข่มขู่ตอนไหนอันนี้แล้วแต่คุณเลยครับ ปล่อยไว้ก่อนผมไม่สามารถข่มขู่ได้นะเพราะว่ามันเป็น AI ครับถ้าเกิดว่าเราข่มขู่แล้วเดี๋ยวมันจะตายเนาะโอเคแล้วเราก็มาดึงที่โพยซีนะครับผมหลังจากที่ดึงมาน้ำเสร็จดึงไปจริงๆ turn โพยซีก็จะไม่มาหรอกนะครับผมแต่เราดึงเพื่อไม่ให้ turn มั่วนะครับผมแล้วก็ต่อยไปครับเอ้ยไม่ใช่ดิใช้ทักษะไปแล้วเราก็ไล่ buff เรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าใครมีบิวตรง2แดงก็เน้น buff skill เดี่ยวไปก่อนนะ <laughs> เน้น buff ทีละอันโอเคนะครับผมต่อไปก็จะเป็นทางด้านของถังลี่ครับเน้นการโจมตีปกติไปก่อนครับเหมือนเดิมเลยแล้วก็สลับร่างครับโอเค เดี๋ยวเราค่อยๆแกะไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เป็นเห็นไหมมันจะติดเขียวพอดีเลยแล้วก็ปีปิตรงโจมตีปกติครับ turn มอนมาครับแล้วเราก็โจมตีปกติไปโอเคมาน้ำนะครับผมเปิดโล่ให้กับทัวบะหยุนได้เลยนะครับผมหรือว่าไม่ต้องเปิดก็ได้นะใน turn นี้แต่ผมเน้นเปิดไว้ก่อน <laughs> แล้วก็ดึงกลับมาที่มาน้ำครับมาน้ำก็จะดึงไปที่ทัวบะหยุนคืน แล้วทัวบะหยุนก็จะดึงอยู่2 step ประมาณนี้นะครับอย่าลืมแจกโล่ให้ทัวบะหยุนด้วยเดี๋ยวเกมหมด ดึงอยู่ที่โพยซีครับปึ๊บแล้วก็มาที่มาน้ำbuff มา buff มาเดี๋ยวกดก่อน <laughs> มาน้ำครับผม ดึงมาปึ๊บเรียบร้อยจะเป็นประมาณนี้ครับนี่ก็คือ loop เดี๋ยวผมข่มขู่ไปเลยแล้วกันตอนนี้นะครับผม turn มอนก็จะหยุดชะงักแล้วนะตรงนี้เราก็จะวน loop ยาวๆไป วนไปเรื่อยๆปึ๊บดึงนะครับผมดึงแล้วอะไรดึงแล้วก็แจกโล่ให้ทัวร์ไปหยุนด้วย โทบยุนเสร็จแล้วก็โทบยุนก็ต่อยไปที่ปีปิตงเอ้ยบอยซี่นะครับผมขออภัยครับ แล้วก็มาที่มาน้ำครับเนี่ยวน loop อยู่อย่างนี้นะครับผมแล้วเห็นไหมทุกคนถ้าเกิดว่าเราใช้เกจพลังวิญญาณไอ้ครบตามกำหนดอ่ะปีปิตงก็จะออกมาใช้ทักษะเรื่อยๆเราก็จะไม่มีการดึงปีปิตงนะครับผมเพราะว่าเราจะวนแบบนี้นะครับผมจนกว่าปีปิตงจะได้ออกมาแล้วก็เก็บ stack ให้ครบครับจะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็วนไปเลยเนี่ยเห็นไหมพอมันเข้า loop แล้วมันก็ง่ายนะครับผมเราพยายามศึกษาทีละอย่างเล่นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวพอชินเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรที่จะง่ายจริงง่ายจนแบบเราสามารถ auto ได้อะ <laughs> โวยซีนะครับผมเนี่ยการโจมตีปกติไปเรื่อยมาน้ำก็ ดึงแล้วก็แจกโล่อย่าไปแจกโล่ก่อนนะ <laughs> อันนี้ขอเตือนไว้ก่อนไม่ได้ออก2ทีอยู่แล้วครับปึ๊บ แล้วก็วางไปโอเคเห็นไหม ปีปิตงก็จะได้มาเรื่อยๆครับตอนนี้ stack จะเต็มแล้วเราก็ไปเรื่อยๆครับผมเอาให้เต็มครับวนให้เต็มปึ๊บ มาน้ำครับปึ๊บ วนไปเรื่อยๆถ้ายังไม่เต็มเราก็วน ไอ้โปยซีนะครับผมจะได้รัด turn มาเรื่อยๆก็ช่างมันนะครับผมไม่เกี่ยวอะไรหรอกปึ๊บดึงแล้วก็แจกโล่ครับ เห็นไหมมันจะวน loop อยู่แค่3ตัวครับผมเก็บพลังวิญญาณพอไหมพอเห็นไหมใช้ได้ยาวๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ใช้ไปปึ๊บปีตรงมาอีกแล้วครบ5 stack เรียบร้อยผมจะเริ่มบันทึก damage แล้วนะปึ๊บเราก็วนมาเหมือนเดิมครับ ตรงนี้แหละนะครับผมให้ทุกคนสังเกตนะวิธีการจบ combo ครับนั่นก็คือ ให้มาน้ำดึง1ทีนะครับผมยังเหมือนเดิมอยู่นะในจุดนี้แจกโล่ปกติเนี่ยเราจะไปต่อยที่โพยซีใช่ไหมรอบนี้เรามาต่อยที่ปีปิตงครับเอาพลังจิตนะปึ๊บ โทบยุนได้ต่อยอีกเราก็กลับมาที่มาน้ำเห็นไหมปกติจะเป็นโพยซีแล้วก็มาน้ำตรงนี้ก็จะเป็นปีปิตงแล้วก็มาน้ำครับนี่คือเทคนิคการจบ combo ครับ เราก็ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะเราก็ไปต่อครับมาน้ำก็จะมาอีกรอบครับผมดึงครับดึงทัวบยุนตรงนี้นะครับผมห้ามเปิดโล่นะเน้นต่อยนะครับผมต้องต่อยเท่านั้นเพราะว่าเราจะบันทึก damage แล้ว แล้วก็ต่อยไปที่เสือครับปึ๊บโอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับผมผู้อาวุโส7ก็ต่อยไปที่ผู้อาวุโส7ครับเห็นไหมผู้อาวุโส7จะรัด turn มา จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ buff ไปเลยครับกดทักษะตัวนี้ฮึบ แล้วก็เสือบันทึก damage ไปเลย นี่ก็จะได้ damage แบบว่าโคตรแรงครับผมตู้มเข้าไปเห็นไหม บอกเลยว่าโคตรแรงจริงนะครับผมเดี๋ยวเรามาแบบ auto กันบ้างนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้การฝึกมือกดย้อนดูคลิปเก่าย้อนดูคลิปตัวนี้ได้นะครับผมแล้วก็ไปดูกันอีกรอบแล้วต่อไปนะครับผมจะเป็นการแบบ manual และมาเดี๋ยวขออนุญาตปรับสักครู่ครับแบบ manual นะครับผมจะถูกเริ่มต้นแล้วก็ set skill ไว้เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับปึ๊บเริ่ม turn มานะครับผมรีบๆหน่อย ลดระยะการซูมนะครับผมแล้วก็มาที่ทัวประยุนก่อน มาน้ำดึงทัวประยุนแล้วก็มาที่ไอ้โปยซีครับ โปยซีโจมตีปกติ1ทีจากนั้นเปลี่ยน skill ครับดึงไป แล้วก็กลับมาโจมตีปกติครับกลับมาที่มาน้ำด้วยนะนี่ล็อกเป้ามาน้ำครับแล้วทัวประยุนเนี่ยจะดึงที่มาน้ำ ฮึบแล้วก็กลับมาที่โพยซีครับปึ๊บ น้ำก็จะดึงเสร็จแล้วนะครับผมนี่คือช่วง combo ในตอนแรกที่คุณควรจะรู้ครับอันนี้เราก็ปล่อย auto ได้เลยตรงนี้ผมจะเริ่มปล่อยให้มันใช้ทักษะได้แล้วนะจะเป็นประมาณนี้ครับปีปิตงนะครับผมก็ไม่อยากให้มันใช้ทักษะแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนก่อนนะปึ๊บพวกโสเจตเปลี่ยนได้เลยนะครับผมหลังจากที่มันออกไปแล้วเสือออกไปแล้วก็เปลี่ยนทักษะได้เลยนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปอยู่ที่หัวทัวร์บะหยุนครับผมเราก็รอเรื่อยๆครับผมจนกว่ามันจะวน combo กันมาถึงตรงนี้มาน้ำเปิดกลับมาที่มาน้ำครับตึ๊บมาน้ำกลับไปที่ทัวร์บะหยุนดึงรอเปิดโล่ก่อนเปิดโล่ต่อยโพยซีครับปึ๊บ ต่อยมาน้ำครับ รอก่อน ต่อยมาน้ำปึ๊บจะเป็นประมาณนี้ครับปึ๊บแล้วก็ combo เหมือนเดิมเลยเห็นไหมดึงเปิดโล่ แล้วก็ ต่อย ต่อยเราพยายามท่องครับเราท่องเป็นเนี่ยบอกเลยว่าตีง่ายอย่างแน่นอนครับเห็นไหมปึ๊บ ยาวๆครับจนกว่าปีปิตงจะ status ไอ stat เต็มนะครับผมเปิดโล่แล้วก็ต่อยโวยซีปึ๊บ ปึ๊บโอเคมาที่ทัวร์ประยุนเห็นไหม ตอนนี้เหลือเท่าไหร่43นะครับผมยังเหลืออีกเยอะเลยเปิดโล่แล้วก็ต่อยไป
我将赐予世间最深刻的痛苦。
ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะได้วีตรงมายังนะครับผมรอไปเรื่อยก่อนเปิดโล่ ปึ๊บ ไม่มีโล่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็รีบสลับไวๆเลยปึ๊บ เพราะว่าเกรดมันพออยู่แล้ว ปึ๊บรอไปเรื่อยๆมาน้ำดึงนะครับผมเปิดโล่โอเคแล้วก็ต่อย ปั๊บเห็นไหมตอนนี้ปีปิตงนะครับผมครบ stat เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะจบ combo ให้ดูนะ มาน้ำดึงมาน้ำเปิดโล่ไม่เปิดโล่ก็ต่อยไปที่ปีปิตงครับแล้วก็มาน้ำเหมือนเดิมครับเทคนิคการจบ loop ฮึบ แล้วเราก็มาที่ ทวยุนครับตรงนี้เปลี่ยนได้เลยนะเปลี่ยนให้มันโจมตีปกติโอเคมาที่เสือครับมาที่พวกโสเจ็ดครับกลับไปที่เสือครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นโจมตีปกติได้เลยนะ ปึ๊บบันทึก damage ตู้มเห็นไหม ได้แล้วนะครับผมเบากว่าเดิมด้วย <laughs> น่าจะเป็นที่ buff ช้านะครับผมเราก็หาเทคนิคการ buff เอาจะเป็นประมาณนี้ครับเสือก็อย่าเพิ่งสลับร่างนะครับผมอันนี้ลืมบอกไป <laughs> เสือรอสลับร่างตอนผู้โสเจ็ดนานนะครับผมเราก็จะเริ่ม combo แบบนี้ เปิด auto ก็ได้หรือว่าจะกดล็อกแค่ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ครับผม จะเป็นประมาณนี้การ set skill เดี๋ยวเรารอผู้โสเจ็ดขึ้นกลับขึ้นดินก่อนนะครับผมแล้วเราก็จะเริ่มสลับร่างเสือแล้วไปเรื่อยๆครับรอก่อนผู้โสเจ็ดขึ้นแล้วนะครับผมเปลี่ยนสลับร่างได้เลย ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สลับร่างแม้แต่ turn เดียวคือพลาดจริงๆนะในทีมนี้ลองเอาไปดูครับผมค่อยๆแกะไปเรื่อยๆหลายๆคนเชื่อแหละอาจจะมีบอกว่าพี่ครับไม่โคตรยากเลยนะครับผมโอ้ฝึกไม่ค่อยได้เลยซึ่งผมต้องบอกได้เลยว่าตอนที่ผมฝึกใหม่ๆเนี่ยผมก็คิดแบบท่านผู้ชมมาแหละนะผมต้องมาดึงเนี่ยผมก็จะเป็นสภาพแบบนี้เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเดี๋ยวปรับก่อนอันนี้เดี๋ยวให้พูดเป็นความรู้นะอันนี้ไม่เกี่ยวกับทางด้านของการเซตนะอันนี้ขอแยกไว้ก่อนละกันว่าตรงนี้เนี่ยเราจะ พูดคุยในเรื่องของมันยากจริงๆไหมนะครับผมแล้วผมทำยังไงถึงฝึกได้เดี๋ยวลองดูผมก็จะเริ่มมาแบบนี้ครับ เรามาเริ่มดูตอนแรกนะครับผมไม่รู้เลยเอ้าเราต้องกดอะไรวะเราก็อาจจะไปนิดนึงเอามันดึงปุ๊บอ๋อเราก็คิดว่าเฮ้ยในตอนแรกเนี่ยมันดึงทัวร์ประหยุนนี่ว่านะครับผมแล้วรีไม้นะครับผมกดขีดรีไม้มาที่ทัวร์ประหยุนครับล็อกไป ปุ๊บ แล้วก็ดึงไปมาน้ำดึง ปุ๊บ เอ้าแล้วทัวร์ประหยุนต่อยใครวะอ๋อต่อยโบยซีนะครับผมให้โบยซี ตีปกติหนึ่งทีแล้วก็ดึงนะครับผมเราก็จะรีเนี่ยผมใช้เทคนิคนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมค่อยๆจำค่อยๆจำทีละจุดทีละจุดว่าเราเนี่ยควรจะทำอะไรในจุดตรงไหนทีนี้นะครับผมแล้วมันก็เสร็จนะครับผมจนไปอยู่ในลูปสุดท้ายแล้วเราก็ได้ทีมตีตัวนี้เชื่อเหอะนะครับผมลองดูลองใช้เทคนิคนี้ดูนะครับผมค่อยๆจำไปเรื่อยๆเราไม่ต้องรีบแบบว่าจะทำครั้งเดียวให้มันเป็นเลยนะครับผมไม่ต้องนะเราเอาให้แบบว่าช่วงต้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเราจะจำได้ทุกอย่างทั้งหมดนะครับผมแล้วเราก็ค่อยเอาไปเล่นนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เป็นไงล่ะนกที่ไหนมันมาร้องเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมก็จะมีเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจไปเลื่อนดูกันอีกรอบนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าทีมนี้เนี่ยการจัดทีมเนี่ยจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับโอเคเราเข้าสู่ช่วงจัดทีมกันเลยดีกว่าครับโปยซีเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเหมือนเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมวงแหวนก็เน้นเป็น ATK นะครับ ยิ่ง ATK สูงเท่าไหร่มันก็จะยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้นครับเน้น ATK แล้วก็ให้ยืนนำเพื่อนด้วยนะยืนนำทางด้านของม้าน้ำนะครับผมเอาที่ไหวกันแล้วกันจะเป็นประมาณนี้ครับส่วนผมเนี่ยไม่ได้ลง AD เอ้ยไม่ได้ลง speed เลยนะเห็นไหมไม่ได้ลง speed เลยเน้น ATK ครับก็ speed อยู่ที่ประมาณ204นะครับผมได้แค่นี้แหละ แล้วก็กระดูกนะครับผมเราจะย้ายจากปีบิตงนะครับผมมาใส่ให้โปยซีแล้วนะครับผมกระดูกชิ้นนี้มีชื่อว่ารักสดดูดวิญญาณครับผมเราก็จะใส่เป็นประมาณนี้เลยใส่ทั้งหมดครับมันจะมีอยู่ประมาณ2เงื่อนไขนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะใส่เป็นอะไรนะนี่ไง2 turn แรกนะครับผมมันก็จะใส่เป็นทางด้านของงูตะวันใช่ไหมอันนี้ผมไม่ได้ใส่เป็นงูตะวันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้เป็นงูตะวันใช่ไหมทางปีบิตง ผมก็มาใส่ให้ปีปิตงครับแล้วผมก็อัพไอในส่วนที่ประจร2เนี่ยเต็มเลยนะแล้วผมเอางูตะวันเนี่ยมาใส่ในส่วนตรงนี้ครับให้ปีปิตง <laughs> และแต่ทุกคนครับจะใส่ให้ปอหรือว่าใส่ให้ปีปิตงก็ได้อันนี้แล้วแต่ครับแต่ว่าในเรื่องเซตเนี่ยเราควรจะใส่เป็นเซต SP ใหม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่ามันดีกว่าเนาะในส่วนเซต SP ใหม่เนี่ยแนะนำว่าให้ทุกคนไปถึง16ดาวครับเนื่องจากเราจะได้ทวีคูณเนาะจากปกติเราจะได้54เนี่ยเราก็จะได้เป็น108นะครับผมเห็นไหมมันทวีคูณเลยอันนี้ก็ดีนะครับผมแนะนำเลยว่าให้ใส่เป็นทางด้านของโพยซีครับใส่แบบนี้นะครบเซตเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแนะนำว่างูเนตรมายาดาวดึงเนี่ยให้ใส่เป็นทางด้านของโบยซีด้วยมันจะได้ติดนะครับผมถ้าเกิดว่าติดเนี่ย damage แรงอย่างแน่นอนครับนี่แล้วก็รากสดดูดวิญญาณนะครับผมตรงนี้ก็ควรจะใส่นะเนื่องจากมีโอกาสตั้ง 25% ที่จะทำให้เป้าหมายมึนงงนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ใส่ตรงนี้เนี่ย <laughs> เนตรมายาดาวดึงอาจจะไม่ติดเลยก็ได้อันนี้ผมลืมเปลี่ยนนะเนี่ยจริงๆผมมีเซตใหม่แล้วใช่ไหมนี่เพิ่งทำขามาใหม่โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับผมได้เท่าไหร่แล้วอ๋อนี่ไงนะครับผมได้78โอ้ทวีคูณไปอีกนะครับผมลืมใส่ อ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่มาน้ำครับมาน้ำเราก็จะใส่เซตนี้นะครับผมเป็น crit damage ทั้งหมดแล้วก็ไปใส่วงแหวนเดิมนั่นแหละไม่ให้พลังมันสูงเกินไปเนาะหรือเราจะใส่เป็น ATK ก็ได้นะครับผมบอกได้เลยว่าไม่มีผลครับแต่สิ่งที่มีผลมีแค่อย่างเดียวในตอนนี้ครับนั่นก็คือทางด้านของวงแหวน HP ครับเนื่องจากวงแหวน HP ตรงนี้ครับวง2สาย2มันก็จะมีการแปลงนะครับผม HP เนี่ยเป็น crit damage อีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อแจกลูกทีมอันนี้เราก็จะได้นะแต่ถามว่าคุ้มไหมถ้าเกิดว่าใครมีวงแหวนเหลือเฟือนะครับผมก็สามารถปั้น วงแหวนเป็น HP ก็ได้ใส่ไปนะครับผมเนื่องจาก crit damage เราไม่ได้ใช้นะครับ <laughs> ต่อให้ใส่ไปมันก็ไม่ได้ใช้ดังนั้นไปเอาวงแหวน HP เนาะแล้วก็ส่วนกระดูกวิญญาณนะครับผมสิ่งที่ควรมีก็คืออันนี้เราจะจัดแบบไหนก็ได้นะแต่สิ่งที่คุณมีคุณจะมีตรงนี้ครับนั่นก็คือเริ่ม turn นะผมมีโอกาส 44% ฟื้นฟูพลังวิญญาณต้องใส่เป็นพวกนี้นะครับผมไอ้พวกที่แบบว่าเมื่อเริ่ม turn มีโอกาสเพิ่มพลังวิญญาณน่ะเพราะว่าเราจะได้วนเกตทางด้านของ มาน้ำนะครับผมแล้วก็ถังเย่ไอ้ไม่ใช่ถังเย่หัวดิ ตัวอะไรนะทัวบะหยุนนะครับผมได้เรื่อยๆผมก็จะใส่เป็นประมาณนี้ครับ2 2นะครับผมแล้วก็2ครับเห็นไหมใส่เป็นประมาณนี้ครับอันนี้เป็นเซตใหม่นะเนี่ย ใส่มาเล่นๆนะครับผมให้มันติดๆนะมี ATK บ้างแล้วก็ต่อไปครับเป็นทางด้านของน้องทัวไปหยุ่นของเราเองนะครับผมน้องทัวไปหยุ่นเราก็จะใช้วงแหวนเป็นประมาณนี้ครับ ใช้เป็น ATK หรือว่าจะใช้เป็นตัวอื่นก็ได้อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผมบอกได้เลยว่าน้องทัวประยุนไม่ได้มีการเอา status อะไรเป็นหลักแล้วก็ status cri เนี่ยมันเป็นอีกวงแหวนหนึ่งด้วยดังนั้น status ที่เราจะใช้ในตอนนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าทัวประยุนไม่ได้ต้องการอะไรเป็นพิเศษนะครับผมจะใส่อะไรก็ได้เนาะแล้วแต่ครับแล้วก็จะมีกระดูกตรงนี้นะครับผมใส่เป็น SG ตัวใหม่แล้วนั่นก็คือจอมยุทธจิตครับนี่เป็น24ดาวด้วยทวีคูณนะครับผมอ่ะจะเป็นประมาณนี้นะแล้วเราก็ไปดูที่ไหนต่อเอ้ยลืมบอก status ใช่ไหม status ก็อัพเล่นๆนะครับผมแล้วแต่นะทำ speed มาแล้วก็เอาไปลง ATK ลง HP อะไรก็ได้นะครับผมเอาจริงๆ <laughs> ทัวประยุทธ์เขาไม่ได้ต้องการ status อะไรเลยนะครับผมอ่ะเราไปดูกันที่ปีปิตงกันบ้างนะครับผมปีปิตงก็เน้นพลังจิตเป็นหลักนะครับผมวงแหวนที่แนะนำจะมีตัวนี้ครับผมเราต้องใส่นะเพราะว่าจะได้พลังจิตสูงขึ้นครับแล้วก็เซตใหม่เลยนะครับผมเราจะใส่เป็นตัวนี้ครับนี่นั่นก็คือแมงมุม ทานนรกเหรอนะครับผมแมงมุมทานนรกตรงนี้เราก็จะใส่เป็นทางด้านของเซตใหม่ครับซึ่งเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปตีก็ได้นะเห็นไหมผมยัง 20,000 หมดเลย <laughs> มีแค่อัพตรงนี้นะครับผมเอ้ยตรงนี้มันเป็นทางด้านของกระดูกเก่านี่เอามาใส่ให้เกิดผลลัพธ์ของกระดูกชิ้นนี้ครับจะใส่ให้พีปิตงก็ได้หรือจะใส่ให้โพลิซีก็ได้แล้วแต่นะครับผมกระดูกไอชิ้นนี้ครับผมซึ่งผมจะใส่ให้ทางด้านของปีปิตงจริงๆใส่อีกเซตหนึ่งก็ได้นะให้มันเป็น12ดาวถ้าเกิดว่าใครมีการอัพเยอะแล้วก็ไปดูต่อไปครับนั่นก็คือการเพิ่มแต้มก็เป็นพลังจิตเหมือนเดิมครับ speed เราไม่ต้องยุ่งนะครับผมตัวนี้ไม่ได้ต้องการ แล้วก็เฮ้ยลืมเปิดไอ้นี่ให้ดูอะ skill ขุมวิญญาณเดี๋ยวเราค่อยไล่ใหม่ทั้งหมดเนาะ <laughs> ขออภัยครับขออภัยเดี๋ยวเราไหนๆก็เดี๋ยวเรารอแยกคลิปเป็นอีกโซนหนึ่งกันแล้วกันเนาะวิธีการจัดขุมจิตนะ ตรงนี้ก็เน้นเป็น crit damage ทั้งหมดครับวงแหวนจะเป็นประมาณนี้เลยใส่วงแหวนไหนก็ได้นะให้มันมี crit damage สูงๆครับตรงนี้นะครับผมจำกัดหน่อยลิงอย่าใส่เกิน2เซตนะครับเอ้ย2ชิ้นนะครับผมแล้วเราก็ใส่เป็นประมาณนี้เลยผมจะใส่เป็นอันนี้2อันนี้2นะครับผมแล้วก็อันนี้2ครับ จะเป็นประมาณนี้ครับเน้น HP เป็นหลักเอ้ยเน้นไอ้ crit damage เป็นหลักครับนี่จะเป็นประมาณนี้โอเคแล้วก็ต่อไปครับขี้เสือของเรานะครับผม เป็น crit ทั้งหมดเลยนะครับผมเห็นไหมเป็น crit ทั้งหมดเลยตรงนี้นะไม่มี crit ก็ไม่เป็นไรขี้เกียจเปลี่ยน <laughs> วงแหวนยิ่งหายากๆอยู่แล้วตรงนี้ผมก็จะใส่เป็น crit damage ครับวงแหวนเรายังใช้วงแหวนเดิมนะครับ แล้วก็เซตนะครับผมแนะนำไว้ใส่เซตใหม่ได้แล้วจากที่ผมทดสอบเนี่ยเซตใหม่ damage ดีกว่าเซตเก่าขนาดไหนบอกได้เลยว่า damage กระโดดมาประมาณครึ่งหนึ่งเลยอันนี้พูดจริงนะครับผมจากปกติ ผมจะบันทึก damage ได้ประมาณ 3,000 ล้านกว่านะครับผมตรงนี้เนี่ยบันทึกกระโดดแบบโคตรก้าวกระโดดจริงๆอ่ะไปทำซะนะ <laughs> ในส่วนตรงนี้ผมทำเป็น24 เอ้ย25 ดาวไปแล้วนะครับผมจะเป็นประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูจิตทีละตัวกันเลยดีกว่าครับจิตของโพยซีนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีนะขอบอกเผื่อไว้ก่อนละกันก็จะมีทางด้านของการลดพลังวิญญาณเดี๋ยวเรามาดูที่ปีไปตรงดีกว่าเนื่องจาก skill มันเท่ากันเนาะอันนี้ผมขอพูดในเรื่องของโพยซีก่อนนะถ้าเกิดว่าใครมีจิตโพยซีใส่ยังไงตัวแรกนะครับผมเราจะใส่เป็น1นะครับผมแล้วก็ตัวที่2เราจะใส่เป็น3นะครับผมจะเป็นประมาณนี้นี่คือจิตของโพยซีครับ แล้วก็ต่อไปครับเป็นจิตของมาน้ำ ไม่รู้นะครับผมตอนนี้ยังไม่มีจิตขออภัยด้วย <laughs> แล้วก็จิตทางด้านของ น้องไปยุนนะครับผมเราก็จะใช้เป็น1นะครับผมแล้วเราก็จะใช้เป็น1ครับทั้งคู่เลยนะแล้วก็ต่อไปครับจิตปีปิตงนะครับผมเราจะใช้เป็น2นะครับผมแล้วก็เป็นทางด้านของ2ครับ2 2เนาะทางด้านของปีปิตงแล้วก็ต่อไปครับถังเลี่ยเราจะใช้จิตเป็นตัวแรกนะครับผมเราจะใช้เป็น2นะครับแล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยเราก็จะใช้เป็น1นะครับผมไม่ให้แบบว่าดาบมันลงมาเรื่อยๆครับจะเป็นประมาณนี้ส่วนเสือก็ยังไม่รู้นะครับผมยังไม่มีจิตคนอื่นเขามีจิตกันไปแล้ว <laughs> โอเคนะครับผมคลิปก็จะเป็นประมาณนี้ละกันแล้วขอพูดนะครับผมปัญหาหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าจะมีปัญหาอยู่ส่วนหนึ่งบอกได้เลยว่าเป็นกันหลายคนมากนะหลายๆคนแบบว่าพี่ครับกดฝึกกับ AI เนี่ย turn เสือมันลัดมามั่วมากเลยครับไอ้ที่มันมั่วเกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับเกิดจากตำแหน่งเทพของเราครับแล้วคุณเนี่ยไปอัพในส่วนตรงนี้ผมไปไล่ดูแล้วนะหลายๆคนเนี่ยไปอัพกันนั่นก็คือไวเหนือแสง2ครับในตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครอัพมาบอกได้เลยว่าจะซ้อมตีกระดูกไม่ได้ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซ้อมตีกระดูกคุณต้องไปรอทางด้านของกิจตีกระดูกมาแล้วคุณก็ไปตีครับไปตีเสร็จนะครับผมคุณก็ต้องฝึกครับผมในนั่นแหละเนาะแต่สำหรับใครที่ไม่ได้อัพโอ้ยสบายใจนะครับผมไม่ต้องไปรอให้มอนเกิดไปรอให้กิจมานะกดฝึกกับ AI อย่างที่ผมเคยทำมาก็ได้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้สามารถฝึกได้ครับแต่ว่าคนที่อัพตัวนี้ไปแล้วผมยังมองไม่เห็นทางออกเลยว่าจะฝึกได้ยังไงมีอยู่ทางหนึ่งนะนั่นก็คือคุณเนี่ยต้องลดค่าสนิทสนมทูตสวรรค์ครับผมถ้าเกิดว่ามันเป็น530มันก็จะเป็นผลนะเกิดผลลัพธ์ตัวนี้แต่ถ้าเราต่ำกว่านะครับผมก็จะไม่เกิดผลอันนี้คือเทคนิคการเอาตัวรอดนะครับผมแต่ว่ายังไงก็ มันก็ยังอึดอัดอยู่ดีนะครับผมส่วนไอเทมรีนะครับผมมันจะมีมาไหมพี่อ้นบอกว่าปัจจุบันจีนยังไม่มาเลยนะครับผม <laughs> ก็ทำใจนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมไปตัดคลิปแล้วก็รีบลงให้ท่านผู้ชมนะถ้าเกิดว่าใครติดปัญหาตรงไหนเนาะแนะนำนะทักเข้ามาที่แฟนเพจหรือว่าเฟซส่วนตัวผมก็ได้นะหรือทางที่ดีที่สุดยังไงยังไงเนี่ยผมก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาใน Discord อยู่ดีต่อให้คุณเนี่ยจะไปทักที่ Facebook นะครับผมแนะนำว่ามาที่ Discord เลยนะครับผมแล้วก็ทักมาที่ Discord ดีกว่าครับต่อให้คุณจะทักมาที่ Facebook ผมก็จะส่งลิงก์นะครับผมให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาหาผมใน Discord มาแชร์จอดูปัญหานะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะและสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch ว่ากูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงมึง